20เสียงแบบนี้ครับ ออกแบบนี้กับเวลา 12.396 ครับ คันนี้เครื่อง 2,500 นะครับ มาครับเดี๋ยวมาดูครับว่า 2,500 วิ่งเท่าไหร่1658 ครับ 2,500 ครับออก 1.658 11.012 ครับ